มาลดขนาดไฟล์นะครับ ไฟล์รูปภาพใหญ่เกินไป แล้วมาใส่ขายของไม่ได้ สมมติว่าผมลงขายของในเว็บเว็บหนึ่งใช่ไหมครับ ผมลงขายของแต่ว่ารูปภาพกดเข้าไปสมมุติเอานะครับว่าเป็นภาพที่ผมจะลงขายของคือสมมุติว่าเป็นภาพนี้ มันมีความละเอียดภาพอยู่ที่ไซส์อยู่ที่ 10 เมกะไบต์เลยครับ หรือว่านี่เห็นไหมครับ 3 3 3 6 4 8คูณ5อันนี้คือใหญ่มาก คูณ 5 4 5 4 7 2 คือไฟล์มันใหญ่ มันกดแล้วมันเด้งเห็นไหมครับ มันเด้งว่ามันน่าจะใหญ่เกินไป ผมเลยทำการจะไปลดขนาดไฟล์รูปภาพเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลดขนาดไฟล์รูปภาพเมื่อกี้เข้าไปที่รูปภาพนั้นแล้วเราไปแก้ไขโดยการคลิกขวาผมใช้โน้ตบุ๊กของ ASUS นะครับ ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะเหมือนกันหรือเปล่า กดเข้าไปถ้ามีรูปกรรไกรตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ถ้ามันกดไม่ได้ปกติผมจะมาเข้าตรงนี้แล้วกดมันกดไม่ได้ ผมก็มาเข้าด้านล่างสุดด้านล่างสุดเลยครับ Show Mode Option Show Mode Option นี่ครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปกดตรงรูปภาพเลยครับ กดเข้าไปมันจะเป็นการที่ทำให้เราไปแก้ไขรูปภาพเนี่ยมาแล้วครับ แล้วเราก็ไปตรงที่นี่ครับ edit แก้ไขขวาข้างบนนะครับ ไปที่แก้ไข อันนี้ไม่ได้เข้าเว็บอะไรนะครับ ก็คือมาแก้ไขในคอมของเราในโน้ตบุ๊กของเรา ดูขวามือนี่ครับมันจะมีคำว่า resize resize หาคำว่า resize ให้เจอนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไป จากความละเอียดมันสูงมาก ผมไม่รู้ว่าลดไปครึ่งหนึ่งลดไปครึ่งหนึ่งแล้วมันจะยังจะใช้ได้หรือเปล่าไหนจะลองดูนะครับ อยู่ที่ 100%เรามาที่เปอร์เซ็นต์นี่ครับ กดเข้าไปตรงเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็น 50%เลย ลดไปครึ่งหนึ่งเลย ลดไปครึ่งหนึ่งโอเคนะครับ แล้วความละเอียดรู้สึกว่ามันจะไม่หายไปนะในสายตาของเรารู้สึกว่ารูปภาพมันก็ยังละเอียดอยู่นะครับ กดไปที่ done done หรือว่าเสร็จสิ้น แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสิ้นนะ มันกำลังคำนวณ แล้วเราก็ไปที่ save แต่มันยังไม่ save นะครับ เรากดไปที่ save ก่อน กดไปที่ save save เราจะ save แทนที่รูปภาพเลยหรือเปล่า ที่รูปภาพเดิมหรือเปล่า หรือว่าเราจะเก็บรูปภาพเดิมเอาไว้แล้วเราก็ไป save as เป็นการเซฟไปอีกรูปภาพหนึ่งไปเลย แล้วเราก็ไปใส่ สมมติเราไปเปลี่ยนชื่อ แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับ ที่ไฟล์ภาพที่เดียวกัน เราไปเปลี่ยนชื่อ ชื่อเป็นศูนย์สมมติ <laughs> ให้มันจำง่ายๆ001อ่ะ001แล้วผมเซฟเข้าไป เซฟเข้าไปน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปที่หน้าเว็บที่ลงขายของดูนะครับ หน้าเว็บเมื่อสักครู่ลงขายของ กดเข้าไป กดจะลง เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วครับ 001 อันนี้เป็นรูปภาพเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะครับ นี่ รูปภาพนี้มันกดเห็นไหมครับ มันไม่ได้รูปภาพไฟมันใหญ่ ลองมาที่เราลดขนาดเป็น 50% ดูครับ ดูนะครับ 001 ภาพเดียวกันนะครับ แต่ว่ามาทำการแก้ไขลองกดดู ไม่รู้ว่าขนาดนี้มันก็ยังใส่ได้หรือเปล่า ได้นะครับ ถือว่าทำสำเร็จนะครับในการลดขนาดไฟ โดยกดเข้าไปดูครับว่าคุณภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูคุณภาพไหนล่ะเราเข้าไปดูคุณภาพเรากดที่รูปนี้ดูก่อนอันนี้คือรูปเก่านะครับ รูปความละเอียดสูง รูปความละเอียดสูง เดี๋ยวโฟกัสให้ครับ มันก็ละเอียดอยู่นะครับ <laughs> ละเอียดมาก ความละเอียดสูง ความละเอียดสูง ละเอียดมากเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปดูทีนี้ อีกสักครั้ง เมื่อกี้ไอ้ภาพที่ภาพ original ทีนี้เราไปดูภาพที่เราเอามาแก้ไขลด 50% ดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่เลยนะครับ แทบจะไม่แตกต่างเลยในความละเอียด คือเราก็ลงสินค้าในรูปภาพที่เราแก้ไขได้ ด้วยที่การที่ไม่มีเหมือนจะไม่แตกต่างในความละเอียด แต่ว่าเราลดขนาดไฟลง มาเป็นแนวทางนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมที่ว่ามันจะทำในรูปแบบเดียวกันได้ ผมไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆรูปแบบมันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ดูอีกสักภาพนะครับ เอาทำแบบเร็วๆ เอาผมเอาภาพที่เมื่อกี้เอาภาพนี้แล้วเอาภาพที่2เอาภาพนี้แล้วกัน ไหนวะเอาภาพนี้สมมติภาพนี้นะโอเคครับ ภาพข้างๆมันเป็น ผมก็ลองดูแล้วมันเป็นขนาดเล็ก เล็กเกินไป สมมุตินะครับดูนะ เมื่อกี้อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูที่เล็ก นี่ภาพนี้มันเล็ก เล็ก มันเล็กเกินไปไหมครับ 3330 คูณ 330 มันน่าจะไม่รองรับเพราะมันเล็ก ทีนี้ไม่แน่ใจ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลอง เดี๋ยวจะไปลองด้วยกันพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะไปเพิ่มขนาด ลองดู เมื่อสักครู่ ลองไปเพิ่มขนาดดูอันนี้ทำไม่ได้ลงมา หมวด option กดเข้าไป ลองลุ้นไปเป็นเพื่อนกันนะครับ มือนี้ real time เลยทำแบบลุ้นไปด้วยกันนี่มันขนาดเล็กเนี่ยเมื่อสักครู่ ไปไหนละ นี่ขนาดเล็ก ทำการแก้ไข มันเพิ่มได้หรือเปล่าวะ ยัง resize ขนาดมันเล็กมาก ขนาด2เท่าไหร่เนี่ย เราไป resize มันคูณเพิ่มได้หรือเปล่า เราเพิ่มเป็น200เปอร์เซ็นต์เราเพิ่มเป็น200ได้หรือเปล่าวะ แต่ว่ามันรู้สึกมันจะแตกนะ เพิ่มเป็น200ลองดูแล้วกันครับเผื่อมันจะ ทำได้ลองดูกดที่เดิม กด done แล้วก็ save เหมือนเดิมแล้วก็ save as แล้วก็เมื่อกี้001 002แล้วกัน เข้าไปอยู่ที่เดิม กด save ปึ๊บ สมมติกด save แล้วมันเป็น002อันนี้เพิ่มขนาด ลองดูนะครับ เมื่อสักครู่ภาพนี้ที่มันอยู่ใกล้กันเลยภาพนี้เอาภาพ original ก่อนกดเข้าไปภาพมันไซส์มันเล็กทำไม่ได้ เราต้องการที่จะให้มันได้ดูนะครับมันจะได้หรือเปล่าลุ้นไปเป็นเพื่อนกันนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจเลย ปึ๊บ ได้ครับ ได้ครับ โอ้โห ผมก็มารู้เหมือนเพื่อนๆเพิ่งรู้เหมือนเพื่อนๆเหมือนกันครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับความละเอียด ของภาพนี้มันเป็นนี่อันเนี่ยดูก่อนว่า original มันมี ภาพ original ดูภาพ original ก่อนนะครับความละเอียดมันเท่าไหร่ มันก็ไม่ละเอียดมากนะครับเห็นไหมครับมันแตก สังเกตไหมครับพอเราซูมมันแตกอันนี้ original นะครับ แต่ว่าถ้าภาพของเพื่อนผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นภาพที่คมชัดกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไอ original มันก็น่าจะไม่แตกต่างกันมั้งครับอันนี้ก็ภาพที่มาทำการแก้ไขนั่นมันก็ไม่แตกต่างกันมันก็ไม่ชัดเหมือนกันไม่ชัดก็คือไม่ชัดเลย แต่ถ้าไอภาพที่ชัดเมื่อสักครู่มันก็ชัดเหมือนกัน โอเคนะครับน่าจะเข้าใจนะครับว่าทำแบบไหนประมาณไหน ก็คือ เรากดขวา ตรงกรรไกรถ้าเกิดว่ากดเข้าไม่ได้เรามากดที่ Show Mode Option ก็คือ ให้มันเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้รูปภาพเลยครับ กดไปที่รูปภาพ มันก็จะมาที่นี้ให้เราแก้ไขเราก็ไปตรงที่ edit อันนี้ภาพคมชัดภาพคมชัดด้วย ภาพคมชัดถ้าเกิดว่าเรา มันขนาดเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดู resize นี่ภาพนี้ก็มีความแบบ ชัดมาก ก็คือ3 3 6 4 8คูณ5 4 7 2ก็คือชัดมาก มันก็ทำได้เหมือนกันเลยครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์ให้กับผมด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมก็เอาที่ผมลงนี่แหละเอาไปทำงานต่อยอดของผมเองเหมือนกันขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับ